สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับภาษาเยอรมันกับ Jacky นะคะ วันนี้จะมาอธิบายคำกริยานะคะ ในรูปของปัจจุบันอดีตเขียนแล้วก็อดีตพูดค่ะ นั่นก็คือในเวลาหรือว่าเวลาเราเรียนภาษาเยอรมันเนาะเราก็ต้องแยกคำให้มันถูกนะคะคำในวันนี้หรือจะมาเสนอให้ทุกคนฟังวันนี้ก็คือคำที่มีชื่อว่าคำกริยาที่มีชื่อว่า fahren ที่แปลว่าขับนั่นเองนะคะ แล้วทีเนี้ยเวลาเราเรียนคำศัพท์ อย่าเรียนแค่ความหมาย แปลว่าขับเท่านั้นเราต้องจำด้วยนะคะว่าเราต้องนึกเป็นภาพเนาะว่าขับเนี่ยก็คือการเคลื่อนที่จากจุด A ไปจุด B นะคะ แล้วทีเนี้ยคำว่าขับเนี่ยมันเป็นการกระทำของเราของใครสักคนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นขับตัวนี้นะคะเราจะเรียกมันว่าคำกริยาแบบไม่ปกติ หรือว่าคำกริยาแบบยากหรือว่า starkes verb นั่นเองเนาะแล้วทีเนี้ยในคุณสมบัติของคำกริยานะคะ มันก็จะมีตัวที่มีชื่อว่า ปัจจุบัน อดีตเขียนแล้วก็อดีตพูดนะคะ เราจะแบ่งออกเป็นตัว สาม ตัวนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ทีนี้เนี่ยในเราเรียน อาร์ ไอ มาหรือว่าเรียนเริ่มต้นเขาก็จะให้เราเรียนแค่ตัวที่เป็นปัจจุบัน พอเราอยู่ในระดับที่สูงขึ้นมาอีกนิดนึง เราก็จะได้เรียนของเขียนแล้วก็ของพูดนะคะ เขียนคืออะไรก็คือเราใช้เขียนมากกว่าใช้พูดนั่นเองนะคะ มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะในภาษาเนี่ยก็คือเราไม่สามารถบอกได้ว่าอ๋อเนี่ยเขียนนะแล้วก็ต้องเขียนร้อยเปอร์เซ็นต์นะพูดไม่ได้ไม่นะคะ มันมีบางตัวที่เราจะใช้พูดด้วยนะคะ แล้วก็จะมีตัวที่มีชื่อว่าพูดนั่นเองก็คือเราพูดในชีวิตประจำวันเล่าเรื่องอะไรสักอย่างที่อยู่ในอดีตนั่นเองมาเล่าให้แฟนฟังที่บ้านเมื่อเช้าไปทำอะไรมานะคะ เราจะใช้ตัวที่มีชื่อว่าพูดนั่นเอง ตัวนี้เราจะใช้ใช้เขียนมากกว่าพูดนะคะ แล้วก็ในรูปของปัจจุบัน จากนั้นพอเรารู้แล้วว่าอ๋อ fahren ตัวนี้มันแปลว่าขับนะ มันเป็นการกระทำเราจะเอาคำนี้มาทำเป็นประโยคให้มันได้หลาย ๆ ประโยคนะคะทำได้เลยง่าย ๆนะคะ นั่นก็คือการตัด an ทิ้ง an ก็คือตัวนี้ค่ะ ตัวที่อยู่ข้างหลังตรงนี้นะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ตัดทิ้งไปเลย แล้วเราจะมาผันกับบุคคลต่างๆนะคะ บุคคลก็จะแบ่งออกเป็น สอง ตัวค่ะ หรือ สอง กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือคนเดียว หนึ่ง คน บุคคล หนึ่ง คน กับบุคคลหลาย ๆ คนนะคะ บุคคล หนึ่ง คนเนี่ยมีใครบ้าง มีฉัน ich du แปลว่าเธอ er เขาผู้ชาย เขาผู้ชายชอบซ่อมแอร์ <laughs> sie เขียนตัวเล็กเขาผู้หญิงนะคะ Es แปลว่ามัน es ลง s จริงๆนะคะ ก็คือมีตัว s อยู่ข้างหลัง แล้วก็ขอเพิ่มตัวนี้ขึ้นมานั่นก็คือมันนั่นเองขอแถมนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันอยู่ในกลุ่มของ er sie แล้วก็ es นั่นเอง อันเนี้ยคนเดียว ich มันแปลว่าฉันใช่ไหมคะ แล้วก็มีฉันคนเดียว du ก็มีเธอคนเดียวใช่ไหมคะ จากนั้นค่ะเราก็จะมาดูบุคคลหลายๆคนค่ะ บุคคลหลายๆคนของเราก็จะมี wir ihr ตัว r ตัวนี้นะคะ เราจะไม่มีรอเรืออยู่ข้างหลังนะคะ เราจะเรียกว่า wir อาปากกว้างๆนะคะ ตัว r ตัว r ตัวนี้มันจะกลายเป็นตัว r คือการอ้าปากกว้างๆนั่นเองนะคะ ตัว ihr เหมือนกัน ไม่ใช่ ear ear ไม่ใช่นะคะ ตัวนี้จะเป็น ihr เฉยๆเนาะ แล้วก็ Sie ที่เขียนตัวใหญ่ แปลว่าคุณหรือพวกคุณ แล้วก็ sie ที่เขียนตัวเล็ก ที่แปลว่าพวกเขาทั้งหลายนะคะ จากนั้นค่ะ เรามาดูรูปของปัจจุบัน อาร์ ไอ เราได้เรียนตัวนี้ทุกคนเลยนะต้องผ่านตัวนี้มาแน่ๆเลย ก็คือ ich เนี่ยมันคู่กับ a เราตัด an ทิ้ง เราเติม a เราก็สมมุติว่าเราตัด an ทิ้งไปแล้วใช่ไหมคะ มันก็จะเหลือตัวที่มีชื่อว่า fa อยู่ข้างหลังนะคะ ตัวนี้เอออยู่ข้างหน้าโทษทีค่ะ อยู่ข้างหน้านะคะ แล้วก็ตัวนี้เขาเรียกว่า Stamm Stamm ก็คือตัวที่เราตัดหรือเอาออกจากคำไม่ได้ เราไปทำอะไรมันไม่ได้ แล้วหัวใจของ Stamm ตัวนี้นะคะ ก็คือตัวสระตัวนี้ค่ะ สระตัวแรกของคำเลยนะคะ คือตัวนี้นะคะ แล้วทีเนี้ยพอเรารู้แล้วว่า อ๋อ มันเป็นคำกริยา เป็นคำกริยาเคลื่อนที่ และก็เป็นคำกริยาที่เราใช้ทุกวันนะคะ แฟนเราขับรถทุกวัน เรานั่งรถบัสทุกวัน เรานั่งรถไฟทุกวันนะคะ หรือว่าเราปั่นจักรยานทุกวันนะคะ ขับตัวนี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นขับเองนะคะ อาจจะมีใครขับให้เราก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเอ่อ ich เนี่ยมันคู่กับ a ใช่ไหม เราก็ตัด an ทิ้งแล้วเติม a du คู่กับ st จากนั้นค่ะ มันเป็นคำกริยาที่เราใช้ทุกวัน เขาเรียกว่า starke เอ่อ starkes Verb นะคะ หรือ starke Verben นั่นเองนะคะ คือคำกริยาแบบยากหรือคำกริยาที่ผันไม่ปกติ มันคืออหย่างที่ผันไม่ปกตินะคะคำกริยาที่ผันไม่ปกติส่วนมากเลยเกือบ เอาสักประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ เป็นคำกริยาที่เราใช้ทุกวัน เช่น กินข้าว ดูสิคะ Ich esse du พอ ich เนี่ยเป็น esse พอมา du ปุ๊บเป็น isst ทันที จาก esse เป็น isst เห็นไหมคะ มันจะเปลี่ยน อีกครั้งนะคะคำกริยาที่เราใช้ทุกวัน มันเป็นแบบยาก มันจะผันแบบแปลกๆ แล้วทีนี้มันจะผันตอนไหน ตอนที่มันอยู่กับ du กับ er กับ sie กับ es แถมมันให้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้กลุ่มนี้นะคะ กลุ่มตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลย เป็นตัวที่จะต้องเปลี่ยนจากสระอาเป็นสระแอนะคะ นั่นก็ก็คือการเติมจุดข้างบน เพราะเออตัวเนี้ยมันเป็นสระใช่ไหมคะ สระตัวแรกในภาษาเยอรมันเลยเนี่ยสำคัญมากเป็นหัวใจของคำ เวลาเราออกเสียงเราจะเน้นที่หัวใจของมัน เช่นคำว่าตัวนี้เลย fahren เห็นไหมคะ เสียงมันจะหนักนะคะ ก็คือการลงเสียง Betonung นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวเนี้ยมันจะเปลี่ยนจากสระอาเป็นสระแอ เขาเรียกว่าคำกริยาแบบผันไม่ปกติใช่ไหมคะ เราก็เปลี่ยนแค่ตัว du er sie es แถมมันให้ด้วย ส่วนตัวอื่นก็ปกติเห็นไหมคะ ไม่มีตัว Umlaut อยู่ข้างบนเลยเห็นไหมนะคะ จะเปลี่ยนแค่เนี้ยนะคะ ตัวนี้มันเป็นปัญหาของภาษาเยอรมันอยู่แล้วนะคะ ก็คือมันเป็นมันมาจากตัวที่แบบอะไรที่แบบคนเรานะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าอะไรที่มันยากๆเนี่ย มันจะหายสาบสูญไปในภาษานะจะคนไม่ชอบใช้ ก็คือในภาษาเยอรมันเนี่ย มันจะมีบางคำหรือว่าในทั้งหมดในภาษาเยอรมันมี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คำเองนะคะ มี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คำเอง ถ้าเรียนหมดแล้วก็หมดเลยนะคะ เป็นคำกริยาที่แบบไม่ปกติ เรียนจนถึง C I C Y B I B Y มี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คำ ก็คือคำกลุ่มคำที่เราใช้ทุกวันนะคะอ่ะเข้าเรื่องเข้าเรื่อง จากนั้นค่ะ R นะคะ ก็จะกลายเป็น R เห็นไหมคะ เปลี่ยนหมดเลย แล้วก็ตรงนี้ก็ยังเป็นปกติ เพราะว่ามันจะเปลี่ยนแค่ du er sie es มันแค่นี้ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็เติมปกตินะคะ ich คู่กับ a du s t er sie es t เหมือนเดิมค่ะ wir เติม en ลงไป แล้วก็เอ่อ ihr ตัวนี้ไม่มีจุดนะคะ ihr ตัวนี้ไม่ได้อยู่ในกลุ่มของ stark เอ่อตรงตรงที่เปลี่ยนนะคะ ก็คือ du er sie es นี่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้ เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีการเติม Umlaut ข้างบนนะคะ ก็จะมีแค่ t เท่านั้น แล้วก็ c ใหญ่ก็จะมี an แล้วก็ c เล็กก็จะมี an นั่นเองนะคะ C ตัวนี้กับ C สามตัวนี้ C ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้มันต่างกันยังไง เราต่างได้ค่ะ ถ้ามันเติม t ข้างหลังมันคือ sie ผู้หญิง ก็คือเขาผู้หญิงขับ แต่ถ้ามันมี an ข้างหลังมันก็จะแปลว่าพวกคุณหรือคุณขับ แล้วก็พวกเขาทั้งหลายขับนะคะ ตัวนี้เราจะสังเกตตัวที่เเขียนตัวใหญ่ตัวเล็กที่ความแตกต่างของมันนะ แล้วก็ ถ้าเกิดสมมุติว่ามันขึ้นต้นประโยคเนี่ย ตัวนี้อาจจะเขียนตัวใหญ่นะคะ ก็คือเราต้องพูดถึงเรื่องราวด้วยว่าเราเล่าเรื่องอะไรอยู่นะคะ ก็คือพูดถึงประโยคก่อนหน้านี้เราถึงจะรู้นะคะ ถ้าเกิดมันขึ้นต้นประโยคมันจะเขียนตัวใหญ่ ก็คือเราแยกไม่ได้นั่นเอง เราจะต้องมีความรู้หรือมีประโยคก่อนหน้านี้ให้เรา เราถึงจะรู้นะคะ โอเคค่ะ ตัวนี้ก็เป็นรูปของปัจจุบัน จากนั้นมาดูรูปของอดีตเขียนกันบ้างนะคะ อดีตเขียนถ้าได้ขึ้นชื่อว่าคำกริยาผันไม่ปกติ หรือคำกริยา starkes Verb ของเราเนี่ยนะคะ หรือคำกริยาที่มันเปลี่ยนเนี่ย มันจะมีลักษณะพิเศษ พอเวลามันมาอยู่ในอดีตเขียนนะคะ สระเห็นไหมมันเปลี่ยน การสังเกตคือหนึ่งสระมันเปลี่ยน เปลี่ยนจากสระอาเป็นสระอู โอ้ เปลี่ยนไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยนะคะ ก็คือมันเป็นแบบยากไงทุกคน เราต้องท่องจำ เราถึงจะรู้ เราถึงจะจำได้นะคะ ตัวนี้ก็คือมันไม่มีอะไรที่จะเป็นแบบยังไงล่ะ จะบอกได้ตามโดยตรงเลยว่า อ๋อ สระอาเป็นสระอูนะไม่นะคะ ภาษาเยอรมันเนี่ยจะค่อนข้างแบบแอบซับซ้อนนิดนึง แต่ว่ามันก็ไม่เยอะเหมือนที่บอกเนาะ มี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คำนะคะ แต่เอ่อมันก็มีก็เหมือนที่บอกนะคะ อะไรที่เราทำทุกวันนะคะ มันจะชอบแปลกๆ จากนั้นค่ะ มีลักษณะพิเศษของมันก็คือ ถ้า ich ใช้ยังไง er sie es มันจะใช้อย่างนั้น เหมือนกันเลย ข้างบนใช้ยังไง ข้างล่างใช้เหมือนกันเลยนะคะ ใช้ตัวนี้เหมือนกันเลยเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือลักษณะพิเศษของมัน ข้างบน ich ใช้ยังไง er sie es มันจะใช้อย่างนั้น ส่วนข้างล่างนี้นะคะ ก็ผันปกติก็มี an มี t มี an เหมือนเดิม เอ่อ ตัวนี้ก็เหมือนกับประมาณว่าฉันเคยขับ เป็นการเขียนอดีตที่ผ่านมาแล้วค่อนข้างนานแล้วนะคะ โอเค จากนั้นค่ะ มาดูตัวที่เราใช้พูดทุกวันเลยทุกคน ใช้พูดทุกวันเลยนะคะ ก็คือถ้าเป็นคำกริยาแบบเคลื่อนที่จากจุด A ไปจุด B เราจะใช้กับ ich bin มีทางเลือกอยู่แค่สองทางเนาะ ถ้าเป็นอดีตพูดนะคะ ก็จะมี ich habe กับ ich bin นะคะ อดีตพูดมีทางเลือกอยู่สองตัว ตัวหนึ่งใช้ haben ตัวหนึ่งใช้ sein หรือ ich bin ich habe นั่นเอง แล้วเวลาเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะใช้ ich bin หรือ ich habe นั่นก็คือเราจะรู้ตอนที่เป็นการเคลื่อนที่นั่นเอง ถ้าคำกริยาตัวไหนมันเคลื่อนที่จากจุด A ไป B นะคะ เราจะใช้ ich bin ถ้ามันไม่เคลื่อนที่เราจะใช้ ich habe เช่นเรากินข้าว ข้าวเนี่ยคือ essen กินแล้วคือ gegessen เรากินข้าวเรากระโดดไปหนึ่ง หนึ่งกิโลเมตรไหม ใครกระโดด <laughs> ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นนะเราก็ไม่เคลื่อนที่เราจะใช้ ich habe Eine Suppe gegessen เห็นไหมคะ แต่ตัวเนี้ยคำว่าขับมันเป็น fahren ขับจากบ้านไปโรงเรียนจากจากบ้านไปตลาดจากบ้านไปมหาลัยนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นการเคลื่อนที่มันก็เลยเป็น ich bin นะคะ ส่วน du เนี่ยก็จะใช้ bist er sie es มันก็ ist นะคะ แล้วก็เอ่อ wir sind ihr seid แล้วก็มี c c ใหญ่กับ c เล็กก็ใช้ sind นะคะ อันนี้ก็คือคำกริยาที่มีชื่อว่า sei ich bin du bist er ist sie ist es ist นะคะ ที่เราท่องมาตั้งแต่ อา ไอ เนาะ อีกรอบนะคะ ถ้าเคลื่อนที่ใช้ตัวนี้นะ ich bin du bist นะคะ แล้วก็จะมีการเติม ge เข้ามา ge ตัวนี้นะคะ ให้ทุกคนแปลว่า แปลว่าแล้วไปเลยนะคะ ตัวนี้บอกลักษณะว่าเคลื่อนที่ไม่เคลื่อนที่ แล้วก็จะมีตัวที่มีชื่อว่าแล้ว ก็คือ ge นั่นเองนะคะ เอาไว้ข้างหน้าแล้วก็เติม fahren ข้างหลังนะคะ gefahren หมายความว่าอ่ะ fahren ตัวนี้นะคะ แปลว่าแล้วใช่ไหมเมื่อกี้เราบอกกันไปละ เอ้ยเอ้ย fahren แปลว่าขับนะคะ ตัว ge ตัวนี้แปลว่าแล้ว ความหมายก็คือขับแล้ว แล้วตัว bin ตัวนี้หรือ ist หรือ bist ตัวนี้เป็นบอกการลักหรือบอกลักษณะการเคลื่อนที่จาก A ไปจุด B เท่านั้นเองนะคะ อันนี้เราสังเกตได้แบบนี้เราจะใช้การจำแบบนี้โดยไม่ต้องท่องตารางเป็นร้อยร้อยสองร้อยสามร้อยตารางนะคะ เราจะใช้การจำแบบนี้นะคะ จากนั้นตัวอื่นก็เหมือนเดิมค่ะ ก็คือฉันไปแล้ว ฉันกินแล้ว เอ้ยเออโทษทีค่ะ ฉันไปแล้ว ฉันขับไปแล้ว ดูไปแล้วนะคะ แอร์ ซี เอส ก็ไปแล้วนะคะ จากนั้นเรามาดูประโยคกันบ้างค่ะ ประโยคตัวอย่างนะคะ เมื่อกี้สรุปอีกรอบนะคะ สรุปอันที่อธิบายไปเมื่อกี้อีกรอบ นั่นก็คือเอ่อคำว่า fahren gehen พวกนี้นะคะ joggen พวกนี้นะคะ เป็นคำกริยาแบบยากนะคะ ที่มีชื่อว่า starkes Verb จำเป็นที่จะต้องเรียนทั้งหมดไหม ไม่ เราจะเรียนเฉพาะอันที่เราใช้นะคะ เพราะถ้าเราเรียนเยอะเราไม่ได้ใช้เราก็ต้องลืม <laughs> ไม่ใช่ต้องลืมค่ะ เราลืมนะคะ เพราะฉะนั้นจำเฉพาะอันที่เราจะใช้เราจะได้แบบแม่นๆ แล้วก็ใช้ให้มันถูก แล้วก็รู้ว่าอ๋อตัวนี้มันใช้ยังไงนะคะ ไม่จำเป็นต้องหมดนะคะ ไม่จำเป็นต้องหมด โอเค จากนั้นค่ะ fahren นะคะ สลับสรุปสรุปแล้วก็คือแปลว่าขับ เป็นคำกริยาที่อยู่เคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งจาก A ไป B จาก R ไป B นะคะจากนั้นค่ะตัวอย่างการใช้ประโยคนะคะ ถ้าอยู่ในรูปของปัจจุบันนะคะ เราก็จะใช้ ich fahre เห็นไหมคะ เราก็ไปดูตารางค่ะ อ่ะ เห็นไหม ปัจจุบัน ฉันกำลังจะนะคะ ไปไหนคะ ไปในเมือง ไปในเมืองก็ in die Stadt นะคะ เรา Ich fahre เนี่ยมันจะบอกว่ามันมีกรรมไหม ที่จริงน่ะมันมันมีทั้งมีแล้วก็ไม่มีนะคะ Ich fahre Auto Auto ก็เป็นกรรมที่เราจะต้องไปนั่งมันแล้วก็ไปขับมันใช่ไหมคะ หรือว่าเราสามารถบอกสถานที่ได้ Ich fahre ไปไหนคะ สถานที่ สถานที่ของเราก็คือ in die Stadt ก็คือเข้าไปในเมือง ฉันจะขับรถเข้าไปในเมือง ส่วนอดีตนะคะ เมื่อ สอง ปีที่แล้วนะคะ เราอาจจะเขียนนะคะเป็น ich fuhr อันนี้อ่านว่า fuhr นะคะ in die Stadt ก็หมายความว่าฉันขับรถไปในเมืองแล้วในสมัยก่อนในเมื่อก่อนนะคะ ถามว่าฝรั่งใช้เยอะไหมเวลาเราพูด ไม่ แต่เราจะเจอเวลาเราอ่านไงคะ ก็คือเขาอยากจะให้เรารู้ว่า อ๋อคำว่า fuhr ตัวนี้มันมาจากคำว่า fahren ที่อยู่ในรูปของอดีต เวลาเราอ่านหนังสือเนาะที่แบบหนังสือเรียนอย่างนี้นะคะ เรามันมันโผล่มาบ่อยมากเลย แล้วก็เวลาเราพูดค่ะ เราไปเล่าเรื่องให้แฟนฟังหรือว่าแฟนกลับมาถึงบ้านแล้วอยากจะเล่าให้เขาฟังว่าเมื่อวันนี้ฉันไปที่ในเมืองมานะ เราก็จะพูดเป็นประโยคที่มีชื่อว่า Ich bin in die Stadt gefahren เห็นไหมคะคำว่า gefahren เนี่ยมันจะอยู่ข้างหลังตลอดเลยทุกคน ห้ามเอาไปอยู่ตรงกลาง ห้ามให้มันกระโดดมาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้บ้าง ตรงนี้บ้างไม่ มันจะมีตำแหน่งของมันอยู่แล้วใช่ไหม เป็นประโยคบอกเล่านะคะ ตำแหน่งที่หนึ่งก็คือ ich ก็คือประธานที่อยู่ในกล่องนี้นะคะ ตำแหน่งที่สองเนี่ยก็คือถ้าเป็นการพูดในอดีตก็จะเป็นตัวที่เป็น bin เพราะว่า ich มัน ich มันคู่กับ bin นะคะ อันที่สามก็คือ Lokal หรือว่าสถานที่ที่เราไปนั่นเอง เราไปที่ไหนไปในเมืองไปตลาดไปโรงเรียนนะคะ แล้วก็คำว่า ge จะต้องอยู่ท้ายตลอดเลย เกือบทุกครั้งนะคะ เพราะว่ามันมีประโยคที่แบบซับซ้อน แต่ว่าในระดับของเราเนี่ยถึง บี ไอ เนี่ยมันก็จะอยู่ข้างหลังตลอดเลย ทุกคนก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ได้รู้กันไปแล้ว อธิบายยาวนิดนึงนะ ประโยคนี้หรือว่าวิดีโอนี้จะอธิบายแบบละเอียดนิดนึงนะคะ แล้วก็ประโยคอื่นๆเนี่ยก็พอเราเข้าใจนิดหน่อยแล้วก็จะอธิบายแบบให้นักเรียนเข้าใจลึกกว่านี้ หรือว่าให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจลึกกว่านี้นะคะ หรือว่าถ้าเรามีพื้นฐานแล้วแล้วมันก็จะง่ายขึ้นนะคะ โอเคค่ะ วิดีโอนี้นะคะ อุ๊ยชูดูกุ <laughs> วิดีโอนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจ แต่ว่าก็เหมือนที่บอกนะคะ ภาษาเยอรมันถ้าเราเข้าใจครั้งเดียว มันก็ทำให้เราง่ายขึ้นชีวิตง่ายขึ้น แล้วก็เขียนได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยหลายๆคนที่กำลังตั้งใจเรียนหรือว่ากำลังจะสอบอยู่นะคะ สู้ต่อไปค่ะทำได้แน่นอน คนอื่นทำได้เราก็ทำได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ วิดีโอนี้ลาไปก่อน Tschüss.